ทะก็เป็นพระ เอตทัคคะรูปหนึ่งในพระศาสนาท่านมี เป็นคนที่เก่งมีจักษุ พิเศษมีตาทิพย์ แล้วก็เป็นพระในเอกทัคคะทั้ง80รูปท่านรูปนี้เป็นลูกกษัตริย์ อมิโตทนะ แล้วยังมี พระโอรสร่วมพ่อแม่เดียวกันคือพระมหานามะเป็นพี่ชาย และก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งชื่อว่าโรหินีทั้งสามคนนี้ก็เป็นคนที่ อยู่ในวัง วันหนึ่งก็พระเจ้าสุโธทนะ ก็เลยปรึกษากษัตริย์ในว่าแคว้นทำอย่างไรเอ่ยเมื่อลูกชายของเรานี่ได้บวชในพระศาสนาแล้ว เป็น เจ้าของศาสนา ตระกูลเราก็มีคนที่บวชเยอะ เป็นติดตามพระพุทธเจ้า แต่ว่าอยากให้ ตระกูลของพระเจ้า มิโตทนะนี่แหละ เป็นคนบวชสักคนเป็นกษัตริย์บวชติดตามก็เลยคิดว่า พระเจ้า มิโตทนะก็เลยคิดว่า จะหา คนใดคนหนึ่งบวช เพื่อติดตามพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยมาปรึกษากันพระมหานามะ กับพระว่าเราเป็นพระชายทั้งสองคนเป็นกษัตริย์ทั้งสองคนนี่ อยากจะให้ พี่หรือน้องคนนี้บวชสักคนหนึ่งบวชแล้วก็ติดตามพระพุทธเจ้าไปจะได้ปฏิบัติธรรมหรือว่าในการ ช่วยเหลือเผยแผ่พระศาสนาให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปเมื่อคิดอย่างนี้ก็เลยว่า พระมหานามะก็บอกว่า เราเป็นพี่ชาย ควรจะบวชก่อน ส่วนน้องชายก็ ให้อยู่เป็นกษัตริย์คิดอย่างนี้เมื่อพี่ชายสอนให้พระอนุรุทธะแล้ว พระเจ้าก็เลยคิดว่า การเรือนการบ้านการเรือนมันเยอะแยะเหลือเกินสอนก็ไม่จบ ไม่หมดสักที ก็เลยคิด ที่มึงเก่าว่าเราน่าจะบวชเลย ให้พี่ชายอยู่ครองบ้านเราจะเป็นคนคิดเช่นนี้ก็เลยไปหามาแม่ไม่อยากให้ พระเจ้าพุทธานี่บวชหรอก ก็บวชอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็เลยไม่ได้แล้วตั้งใจแล้วจะบวชแล้ว ก็เลยอ้อนวอนมารดาว่าขออนุญาตให้ผมบวชเป็นอย่างนี้ แม่ก็เลย คำของลูกชาย อ้อนวอนไม่ไหว ก็เลยมีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ถ้าลูกชายคนนี้หาเพื่อนบวชให้เป็นกษัตริย์ บวชเป็นกษัตริย์ก็จะอนุญาตให้ ถ้าคุณที่สามารถเอากษัตริย์คนอื่นมาบวชเป็นเพื่อนด้วย ก็จะอนุญาตให้
ท่านคิดอย่างนี้บวช
แล้วก็ได้พระภัททิยะ มาบวชอีกคนหนึ่ง ก็พระเพื่อนอีกคนหนึ่งพระ คุ กิพิละ แล้วก็พระอานนท์ก็พระเทวทัตอีกคนหนึ่งเป็น5 คน แล้วก็รวม ช่างผม ในภาษาก่อนเขาเรียกว่าช่างอุบาลีชนบท เป็นช่างตัดผม คนนี้จะเป็นคนมีอายุแก่หน่อย แต่เมื่อได้ตกลงกันแล้วทั้ง7 คนแล้ว ก็เลยไปหาพระเจ้าว่าถ้าจะบวชก็ดีแล้วจะได้สืบต่อพระศาสนาจะได้เผยแผ่พระศาสนาด้วยกัน
พระเจ้า
เมื่อพระอนุรุทธานี่เป็นกษัตริย์ความเป็นกษัตริย์ก็จะมีวรรณะของเขาอยู่ในการถือตัวว่าเราเป็นกษัตริย์ ก็เลยช่างโกนผมคนวรรณะธรรมดา แต่พระอนุรุทธานี่อยากทำลายทิฏฐิมานะตัวเองว่าเราเป็นกษัตริย์ อยากให้คนอื่นบวชก่อนก็จะได้ทำลายความรูปหลงของเขาเองว่า ก็เลยให้คนช่างตัดผมนะฮะเป็นคนบวชอานนท์อันพระอานันทะและก็พระกีพิละพระคุ พระเทวทัตก็บวชทีหลังด้วยกัน เมื่อบวชแล้วก็ ไปปฏิบัติธรรม พระอนุรุทธะปฏิบัติธรรมกับพระ สารีก็ให้ พระสารีบุตรนี้ไปบอกกรรมฐานให้พระอนุรุทธะ เรียนกรรมฐานไปเรียนไปเรียนมาก็เลย ได้ไป ได้ทำ ศีลข้อที่8ก็บอกว่า ถ้าคนไหน ขยันขันแข็งหรือว่า ว่องไว ในการปฏิบัติ ธรรม ก็ให้เอาตัวนี้ไปพิจารณา แต่พระอนุรุทธะนี่เป็นคนที่มีความปรารถนาน้อย ธรรมเนียมของท่านพระอนุรุทธะนี่จะมีข้อแม้ว่าชอบ ตรวจดูสัตว์โลก แต่ละวันท่านจะทำอันนี้เป็นหลัก ตาทิพย์ก็ไปอะไรนั่งข้างในไปข้างในตรวจดูสัตว์โลก เมื่อเห็นแล้วก็มาพูด ให้ญาติพี่น้องก็เป็นมนุษย์ว่าให้รีบทำบุญนะให้รักษาศีลให้เจริญภาวนาสมาธิจึงได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีจักษุทิพย์ตาทิพย์ คือคนมันแสวงหาในระบบ สั่งสมบุญบารมีก็ทำจะเป็นคนที่นิสัยมีญาณแก่กล้า